เมื่อเห็นว่าเย่เชนกำลังจะจากไปฮงฉางกิ้งก็อ้อนวอนโดยไม่รู้ตัวอาจารย์เย่ อย่ารีบร้อนไปอาจารย์เย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้รู้ดีถึงความผิดพลาดของเขา ดังนั้นโปรดให้เขากลับเนื้อกลับตัวอีกครั้งโอกาส เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ดูที่นายพูดสิมีอะไรผิดปกติกับการเชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายอย่าปฏิเสธตัวเองและประเมินตัวเองต่ำเกินไปฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำไปก่อนนะค่อยคุยกันทีหลังหงกล้าดียังไงฉางชิงปล่อยให้ เย่เฉินจากไปเช่นนั้นถ้าเย่เฉินหันหน้าของเขาและปฏิเสธที่จะจำใครเส้นลมปราณทั้งสี่ของเขาจะไม่เสร็จสิ้นหรือไม่ เขาจึงได้แต่ดึงประตูรถและพูดด้วยน้ำมูกและน้ำตาอาจารย์เย่มันไม่ง่ายเลยที่จะฝึกฝนได้โปรดดูว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณมีทัศนคติที่ดีในการยอมรับความผิดพลาด และให้โอกาสพวกเขาอีกครั้ง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ฉันขอโทษฉันให้คุณไม่ได้จริงๆแต่มันเป็นแค่สี่เส้นลมปราณคุณกลับไปและทำสมาธิอย่างระมัดระวังแล้วคุณจะทะลุทะลวงหลังจากผ่านไป30หรือ50ปีหงฉางชิงสำลักและพูดว่าท่านอาจารย์เย่ในสถานการณ์เช่นนี้ ท่านยังให้ความสนใจอยู่ได้อย่างไร มีชีวิตอยู่ได้อีก30หรือ50ปี เย่เฉินไม่ต้องการพูดเรื่องไร้สาระกับเขาต่อไปและพูดด้วยใบหน้าตรงฮงเทียนชี้ปิดประตูรถของฉันฉันจะไปแล้วขอบคุณ ในขณะที่พูดพลังงานทางจิตวิญญาณอีกส่วนหนึ่งเข้ามาในจิตใจของฮงฉางกิ้งหงฉางกิ้งปิดประตูรถโดยไม่รู้ตัวเย่เฉินไม่รอให้เขาฟื้นเหยียบคันเร่งแล้วขับรถออกไป หลังจากที่เย่เชนจากไปแล้วฮงฉางกิ้งก็กลับมามีสติสัมปชัญญะและตะโกนดังจากด้านหลังมาสเตอร์เย่มาสเตอร์เย่คุณทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณไว้ที่นี่ไม่ได้มาสเตอร์เย่เย่เชนไม่สนใจสิ่งที่เขาพูด และรถหายไปฮงฉางกิ้งไล่ตามไปไม่กี่ร้อยเมตรแต่ก็ไล่ตามไม่ทันเมื่อเห็นรถของเย่เชนขับอยู่บนสะพานลอยมุ่งหน้าสู่ชานเมืองเขานั่งลงบนพื้นในสภาพทรุดโทรมร้องไห้และพูดว่าอาจารย์เย่คุณยายกับฉัน ยังถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีไม่ว่าคุณจะพูดยังไงคุณก็เป็นพี่ครึ่งหนึ่ง เราไม่ต้องการรังแกคนแบบนี้ แต่เย่เฉินไม่สนใจสิ่งที่เขาร้องไห้และเขาก็รีบวิ่งไปจนสุดทางแล้วสู่ชองเอวิซีสฮอตสปริง ในความเป็นจริงตามแผนของเย่เชนให้ฮงฉางกิ้งเป็นครูในชองเอวิซีสฮอตสปริงและช่วยให้จิตใจศิลปะการต่อสู้ของเขาสมบูรณ์แบบ หรือเพียงแค่ให้อันใหม่แก่เขาให้เขาสอนครอบครัวฮีให้ดีเช่นกัน ในฐานะนักรบรุ่นเยาว์ที่มีศักยภาพในว่านหลงเตี้ยน ตราบใดที่เขาทำดีเขาจะไม่ปฏิบัติกับเธออย่างเลวร้ายอย่างแน่นอน และจะช่วยให้เขาก้าวผ่านอาณาจักรแห่งความมืดและกลายเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรแห่งความมืดในเวลาอันสั้น แต่เขาไม่คาดคิดว่าชายชราจะมีการคำนวณเล็กๆน้อยๆมากมาย ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาไม่ต้องการเปิดเผยว่าความคิดของครูนั้นไม่มีหลักการจริงๆหรือไม่ เพียงแค่ทัศนคติของเขาในฐานะทาสที่มีสองนามสกุลก็ไม่คู่ควรอย่างยิ่งของตัวเองกลับมาใช้ใหม่ ดังนั้นในมุมมองของเย่เชนเพื่อจัดการกับเขาเขาจะต้องถูกทำให้สงบลงอย่างสมบูรณ์ก่อนมิฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นในใจของเขาจะต้องอยู่ที่นั่นเสมอ และไม่ช้าก็เร็ว มันจะกลายเป็นปัจจัยที่ไม่มั่นคง มันง่ายสำหรับเย่เชนในการปิดผนึกเส้นลมปราณทั้งสี่ของเขาด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณ การปลดบล็อกเส้นเมริเดียนเป็นเรื่องยากจริงๆ แต่มันง่ายเกินไปที่จะปิดกั้นมัน มันเหมือนกับการขุดอุโมงค์ยาว 10 กิโลเมตรเพื่อให้เปิดการจราจรได้ไม่เพียงแต่ปริมาณงานที่มากเท่านั้น อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการสร้างอุโมงค์ยาว 10 กิโลเมตรที่เปิดให้การจราจรไม่สามารถสัญจรไปมาได้ คุณเพียงแค่เอาดินที่บรรทุกมากองไว้ที่ทางเข้าถ้ำแล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเย่เชนได้ปิดกั้นเส้นลมปราณของเขาด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณ แม้ว่าจะมีพลังงานทางจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยมาก แต่ก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายของ ฮงฉางกิ้งสำหรับเขาพลังงานทางจิตวิญญาณนั้นเป็นเพียงการระเบิดเพื่อลดมิติและเขาไม่มีอะไรจะตอบสนอง เย่เฉินหลอกเขาในตอนนี้โดยบอกว่าเขายังสามารถทะลวงได้ในอีก 30-50 ปีแต่ที่จริงเขาแค่ล้อเล่นถ้าเขาขอให้เขากลับไปฝึกและถอยกลับไปจริงๆเขาก็ทำไม่ได้ทะลุเส้นลมปราณแม้แต่เส้นเดียวในรอบ100 ปี อาจกล่าวได้ว่าออร่าเล็กๆน้อยๆของเย่เชนถูกล็อกไว้อย่างสมบูรณ์ อนาคตของฮงฉางกิ้งในศิลปะการต่อสู้ มันไม่ง่ายเหมือนกับการย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วในชั่วข้ามคืน มันล็อกเขาไว้เมื่อ 30 ปีก่อนโดยตรง ในเวลานี้หงชางฉิงไม่รู้ว่าเส้นลมปราณของเย่เฉินถูกปิดไว้หมายความว่าอย่างไรเขารู้เพียงว่าเขาไม่สามารถจากไปอย่างสิ้นหวังเช่นนี้ได้ ในช่วงเวลาหนึ่งเขาคิดจะโทรหายายของเย่เชนและขอให้เธอมาตัดสินแทนเธอแต่ในช่วงปีใหม่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวหุนหันพลันแล่นเช่นนั้นได้ เพราะเย่เชนได้สารภาพกับตัวเองก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยตัวตนของเขากับย่าของเธอหากเขาก่ออาชญากรรมโดยรู้เท่าทันเมื่อเขารำคาญเย่เชนจริงๆไม่ต้องพูดถึงเส้นลมปราณทั้งสี่ที่ถูกผนึกไว้ทุกคนอาจถูกฆ่าโดยเขา ฮงฉางกิ้งที่หดหู่ใจหลังจากใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ยังคงรู้สึกว่าเขาต้องหาทางได้รับการให้อภัยจากเย่เชนและด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถฟื้นการบ่มเพาะดั้งเดิมของเขาได้ ดังนั้นเมื่อนึกถึงที่เย่เฉินพูดเมื่อกี้ว่าเขาต้องการพาตัวเองไปที่บ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่เขาลุกขึ้นยืนทันทีและหยุดแท็กซี่ที่ข้างถนน นี่เป็นครั้งแรกที่คนขับแท็กซี่เห็นชายชราแต่งตัวเหมือนนักบวชลัทธิเต๋าและหงชางฉิงก็เป็นนางฟ้าตัวน้อยเมื่อเขาเห็นเขาขึ้นรถเขาก็ถามด้วยความเคารพว่าอาจารย์ที่ไหนคุณจะไปไหมฮะ หงชางชิงพูดว่าฉันจะไปบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ ไปบ่อน้ำพุร้อนไหมคนขับแท็กซี่เล็กน้อยสงสัยว่าทำไมชายชราจึงไปบ่อน้ำพุร้อนโรงแรมน้ำพุร้อน ก่อนที่ฮงฉางกิ้งจะพูดเขานึกถึงบางสิ่งและพูดอย่างสบายสบาย ยังไงก็ตามโรงแรมชองเอวิซีสฮอตสปริงปิดทำการและมีการบอกว่าจะมีการอัปเกรดและเปิดหากคุณต้องการแช่น้ำพุร้อนให้ฉันแนะนำสถานที่อื่นให้คุณ หงชางชิงส่ายหัวและพูดว่าฉันจะไม่ไปบ่อน้ำพุร้อนฉันกำลังมองหาคนทำอะไรบางอย่าง อัญญประกาศคู่โอ้ไม่น่าแปลกใจเช่าคนขับในรถพูดด้วยรอยยิ้มฉันบอกว่านักบวชลัทธิเต๋าเช่นคุณเป็นปรมาจารย์ที่เอาแต่ถามคำถามเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีเวลาแช่น้ำพุร้อนจากนั้นเขาก็ถาม นักพรตเต๋าฉันไม่รู้ว่าคุณไปบ่อน้ำพุร้อนบ่อยไหม คุณอาศัยอยู่ที่วัดเต๋าไหน แม่ของฉันเคร่งศาสนามากและมักจะไปพระราชวังเทียนโฮ่เพื่อเผาเครื่องหอม ฮงฉางกิ้งพยักหน้าและพูดว่า ฉันไม่ได้อยู่ที่จินลิ่งฉันมาจากสหรัฐอเมริกาและวัดลัทธิเต๋าของฉันก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วย มาจากประเทศจีนเหรอทำไมมีวัดลัทธิเต๋าในอเมริกาล่ะ ฮงฉางชิงกลอกตาไปที่เขาและถามว่า ไม่มีคริสตจักรในจีนหรือ ใช่ คนขับยิ้มและพูดว่า คุณบอกว่าฉันเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นคุณน่าจะมาอเมริกาเพื่อเทศนาจากประเทศจีนสัก2-3 ปี มาแล้วใช่ไหม หงชางชิงดูเขินอายและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันยุ่งอยู่กับการฝึกฝนมาทั้งชีวิต และฉันไม่เคยเทศนาหรือเทศนาเลย ทางเดิน คนขับยกนิ้วโป้งให้เขาและชมเชย เมื่อฉันเห็นคุณฉันรู้สึกเหมือนถูกกำหนดให้มาอยู่กับคุณ คุณดูเหมือนนักบวชลัทธิเต๋าที่จริงจัง และคุณไม่ใช่คนโกหกอย่างแน่นอน หงชางฉิงไม่สนใจเขาแต่มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความงุนงง นึกย้อนกลับไปถึงความยากลำบาก และความยากลำบากในการบ่มเพาะความอุตสาหะของฉันในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหลายปี จากนั้นเมื่อนึกถึงอายุของฉัน ฉันเดินทางไปประเทศจีนเพื่อหาโอกาส แต่ใครจะคิดว่าเรื่องน่ายินดีเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นใน2 วัน ฉันได้ถดถอยและกลายเป็นนักศิลปะการต่อสู้ระดับ4 ดาว ยิ่งฉันคิดถึงเรื่องนี้หงชางชิงก็ยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้น และน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่พอใจ เมื่อคนขับรถเห็นเขาเขารีบถามเขาว่า อาจารย์เต๋าทำไมคุณยังร้องไห้อยู่ใครรังแกคุณ